คุณครูเป็นคนที่สอนชาชาแล้วคุณครูเป็นคนที่ใจดี
ฉันคิดว่าครู ครูให้ครูบอกเราให้กินดีทำดี ทำการบ้านเยอะแล้วก็ ทำดีเยอะ ที่สุด
ชาชาชอบคุณครู เพราะว่า คุณครูให้เดียวกันบ้าน หนูติ้งว่าคุณครูเป็นคนที่นิสัยดีแล้วสอนคนเยอะแยะค่ะ
คุณครูเป็นคนดีฉันรักครู
ครูคือคนที่ให้พื้นฐานให้นักเรียนแล้วก็ ให้ความรู้ให้เด็กด้วย
อืมครูอินเขาให้อืมเราเล่น เราเล่นแล้วถ้าเราเล่นเรา เรา study hard ได้แล้วถ้าเรา study hard ได้เราไปที่ fifth grade
คุณครูให้หนูมีความรู้ใหม่ใหม่
คุณครู คุณครูคือครูที่ สอนเราให้เป็นคน ฝึกเราให้เป็นคนที่ดี และก็ฝึกให้เรา ได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ฝึกเราให้เป็น โตไปในทางที่ดีและเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ครูคือ คนที่สอน สอนให้เราเป็นคนดี
ปาเต ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยง ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน คุณุตตรา นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสงส่องเตือนแสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชาถึงเวลาต้องมาไหว้ครู
ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
สวัสดีครับคุณครู